สวัสดีค่ะ วันนี้JumeJume Channel นะคะ โดยช่างจุ๋มนะคะจะมา โกกสีผมนะคะ วันนี้ดูนะคะ วันนี้โกกสีผมเองนะคะ พอดีว่างแล้วก็ เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ผมงอกเยอะมากเลยเห็นไหมคะ ทุกๆเดือนเนี่ยบางทีเราก็ จุ๋มนะคะก็จะเว้นไปสักประมาณเดือนกว่าก็ต้องโกกแล้วนะคะเนี่ย เป็นหน้าที่ที่ต้องโกกไม่โกกก็ไม่ได้นะคะ ดูสิ เห็นไหมคะ ซ้ายขวา ถ้าไว้งอกนี่มีบอกว่าโอ้เป็นคุณยายเลย คุณยายสุดสวย นี่นะคะวันนี้จะโกกผมเองนะคะ สีที่ใช้นะคะ วันนี้ช่างจุ๋มจะใช้สี ที่ไม่ได้ใช้นานแล้วลองใช้ดูนะคะตัวนี้เป็นแม่สีเทานะคะ แม่สีเทายี่ห้อ มอลลี่ ยี่ห้อมอลลี่นะคะ แม่สีเทาเงิน แม่สีเทาลองดูนะว่าจะติดเป็นสีอะไร แล้วก็สีผสมตัวนี้ ของดิปโซ สีนี้ดำน้ำเงินนะคะ ดำน้ำเงิน DB 1/8 เอามาผสมกับสีเทาเมื่อกี้นี้นะคะสองตัวนี้ ทำคู่กัน คอยดูนะคะว่าสีจะออกเป็นสีอะไร โดยพื้นผมเป็นพื้นสีขาวนะคะ วันนี้ช่างจุ๋มจะทำแต่เฉพาะโคนสีขาวเท่านั้นนะคะ นี่เราก็ต้องใช้โทนเข้มส่วนเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ก็ใช้ประมาณ 9% นะคะ 9% แล้วในสีที่ได้นะคะนี่คือสีที่ได้ปิ้ว เห็นไหมคะ เราก็ทำการตีสีเลย ตีสีนะคะ ใช้ 9% นะคะ แต่ว่าสีเพราะว่าเราทำไมถึงเป็น 9% เพราะว่าสีที่ช่างจุ๋มใช้เป็นสีดำน้ำเงินนี่สีเข้มนะคะ เป็นสีประเภทโทนดำเลยนะคะ แต่ว่ามีสีน้ำเงินแทรกนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราทำในพื้นผมที่เป็นพื้นสีขาวเห็นไหมคะ ที่โคนเฉพาะโคนเท่านั้นเนี่ย เฉพาะส่วนนี้ทั้งหัวเลยนะคะ ออกมาเนี่ยนะสีจะประมาณนี้นะคะ เราก็เริ่มเลย แบ่งทำทีละ1นิ้วหรือ1เซนก็ได้นะคะ ถ้าละเอียด เริ่มเลย ทีนี้ช่างจุ๋มจะเป็นคนที่มีตรงนี้เนี่ยขาวมากกว่า เห็นไหมคะมันขาวมากเลย เป็นคุณยายแล้ว เราก็เริ่มเลยค่ะ ถ้าใครกังวลด้านหน้าก็แต้มด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เนี่ยจะเห็นว่าขาวทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ เราก็เน้นด้านหน้านิดนึง บางครั้งเห็นไหมคะว่าด้านหน้าส่วนใหญ่เนี่ย จะหลุดง่ายกว่าส่วนอื่น เพราะว่าเราล้างหน้ากันทุกวันเช้าเย็นนะคะ ก็โดนสบู่บ้างโดนอะไรบ้าง มันก็เลยแบบหลุดไปตามการล้างของเรา ตอนแรกช่างจุ๋มก็สงสัย เอ๊ะ ทำไมเพิ่งปลูก หลุดเร็วจัง อ๋อ มันโดนสบู่ โดนสบู่ล้าง อ๋อ เน้นด้านหน้านิดนึงนะคะ ตอนนี้จะบอกว่ามองผ่านกล้องนะคะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไม่รู้เก็บหมดหรือเปล่า เลอะเทอะหม่อมแหม่มมาก เรื่องของผมหงอกก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ สิ่งสำคัญคืออย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ภายใน ตับปอด หัวใจนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง โดยเฉพาะช่างจุ๋มนี่แหละ เพราะช่างจุ๋มอยู่กับเคมีตลอดเลย ท่านใดสนใจนะคะ อยากทำสีนะคะ หรือว่าโกกผม ตัดผมเชิญนะคะ โทรจองเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ ขึ้นเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างนะคะ ช่างจุ๋มอยู่โคราชนะคะ เชียงรายก็มาแล้วนะคะ ไม่ไกลนะ เนี่ย ตรงเนี้ยจะขาวมากเลย อันนี้มองผ่านกล้องนะไม่ค่อยเห็นหรอก กล้องมันเล็กมาก แล้วก็หวีไปที่ด้านหลังเนี่ยแหวกแหวกไป แหวกปุ๊บให้มันแหวกข้าง แล้วก็หวีลงมา ปลายลงมาเลย เกรงใจคนมองนะคะต้องผูกเพราะปกตินี้ช่างจุ๋มเองก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรผมนี่แข็งมากเวลาสระเองมันกระด้างมากเลยค่ะ ก็เลยแบบพยายามทนเอาที่จะไม่โกรธ ไม่มองแต่คนอื่นนะคะเขาคุยกับเราเนี่ยเขามองไง <laughs> เราเลยโกรธให้ซะหน่อยโกรธให้ก็ได้ แต่จะหาว่า อุ้ยช่างจุ๋มไม่สวยเลยอะอะไรประมาณนี้ อ๋อช่างจุ๋มเป็นคนไม่สวยนะคะ แล้วยังจะผมขาวอีกก็ตามนั้นเลย นานาจิตตังนะคะ ข้างหลังเราก็อาจจะไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะถูๆไป เรารู้สึกว่าสัมผัสตรงที่เราแหวกก็คือโอเคแล้ว วันนี้เรามาลองสีมอลลี่นะคะ กับดำน้ำเงินของดิปโซ ผสมมิกกันนะคะ จะออกเป็นสีอะไร บนพื้นผมขาวนะคะ ช่างจุ๋มใช้ที่ 9% เลยนะคะ ไม่ได้ใช้ 6 นะคะ เพราะว่าถือว่าใช้โทนสีเข้มแล้วเราต้องการให้เป็นสีแฟชั่นนะ ถ้าใช้ 6% นะผมมันจะดำมากดำมืดเลย ก็เลยไม่เลือกที่จะใช้นะ ผมที่เคยทำมันก็จะไม่มืดเห็นไหมก็จะเป็นสีสว่าง ตอนนี้สีก็เริ่มออกแล้วนะคะ เทาเทาเทาแล้วก็น้ำเงิน เทาน้ำเงิน แล้วเราก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 นาที เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าสียี่ห้อนี้ คือมอลลี่ ตัวนี้นะคะ มอลลี่ตัวนี้กับดิปโซสีดำน้ำเงินสำหรับคนผมขาวนะคะ จะออกมาสวยหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ ครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันนะคะ ครบแล้วนะคะ 30 นาที เดี๋ยวเราจะไปล้างผมนะคะ แล้วก็มาดูว่าสีเทากับสีดำน้ำเงินสีนี้จะออกเป็นสีอะไรนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับ คนที่เป็นผมขาวนะคะ สีผมมันก็จะดูเป็นสีที่เพิ่งทำใหม่ๆนะคะ เพื่อให้มันเข้มไว้ก่อน พอเวลาเราสระผมหรือว่าไดร์ผมต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะค่อยซีดลงเหมือนกับสีนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนสีไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าช่างจุ๋มต้องการให้มันปิดผมหงอกนะคะ ถ้าทำสว่างไปเดี๋ยวมันก็จะหลุดลงมาอีกนะคะ สีมันก็จะ drop ลงมาอีก มันก็เลย ถ้าเราทำเข้มแล้วเนี่ยนานๆไปมันก็จะ เป็นสีที่กลืนที่เสมอกับปลายพอดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ คลิปหน้าไม่ทราบว่าช่างจุ๋มจะเอาสีอะไรมาผสมกันให้ปิดผมขาวนะคะ ลองดูนะหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ วันนี้เราใช้2ตัวนี้นะคะ แล้วก็อ้อลืมบอกไปนะคะ จะมีสีน้ำตาลเข้มด้วยนะคะ เพื่อปิดผมขาวแล้วก็จับอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่าใช้สีดำนะคะ อันนี้ดำน้ำเงินก็ช่างจุ๋มใส่นิดเดียวนะคะ ตัวนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย